สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับแม่ย่าพาแซ่บแซ่บอยู่ไสแซ่บอยู่ร้านสามพี่น้องบางแสนสองอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นหม่องเก่าเด้อจ้ามื้อนี้สิพามากินหนึ่งไก่มื้อนี้กินกับย่าจ๋า เลี้ยงเลี้ยงมาเลี้ยง อัน มื้อวานนี้เราไป มื้อวานนี้เราไปตลาดนัดมา เราพันเลยได้ลูกชิ้นอันจัมโบ้พี่น้อง เราพันเลยได้ลูกชิ้นจัมโบ้มากับอันไก่แล้วเลยมาหนึ่งไก่บัดนี้มาบัดนี้
แม่
มีฮอดกล่องข้าวเหนียว เดี๋ยวเด้ออันฝากความถึงอันยายน้อยก่อนยายอันข่อยกินกับอัน ยายจิตสะก่อน อันมื้อใดข่อยว่างมื้อใดอันนั้นอีแม่ข่อยจังค่อยสิไปกินกับอีแม่ให้เมืองเด้อยายเด้อขอบคุณหลายๆเด้อยาย ยายน้อย
มามามา
มายายมาบัดนี้มา
เจ้าอย่างมา
โอ้ยเฮ็ดหยังกินเนาะมันเป็นตาแซ่บ
มามา
โอ้ ยมาเด้อยาย กำลังอันถ่ายคลิปลงซ่องแม่ย่าพาแซ่บอยู่
เด้
อะได้อย่างมา
หลายอย่าง
กินข้าวกัน
มีหยังอยากได้บ่ฮะ
กินข้าวกัน
ตามใจ
ยายกลับมาเด้อ
ว่าเอาติ
มื้อนี้มีหยังแหน่
มีบักพริกมีบักแป้งบักแตงบักแตงถุงบักใหญ่ถุงละ10 บาท
ผักก็มีต้นหอม
ฮะ
มีผักสลัด ผักขาพี่น้อง ลูกชิ้นจัมโบ้ ใส่ข้าวน้ำบ่ยาย มาพี่น้องมา แจ่วก็มีสองอันเด้อ อันนี้แจ่วบักพริกป่น อันนี้แจ่วพริกดิบซีฟู้ด
ม่วนใจ
พี่น้องเอ้ย มามามา ผักขากินกับหยังข้าวแซ่บพี่น้อง ฉีกเขา แล้วหนึ่งไก่พี่น้อง
แก้วขมิ้น
ฮะ ฟักเตี๋ย
มีแล้ว ส้มไข่ปลา
เฮ้ย กินส้มไข่ป่าน้ำยาย ยายนา จ๋าแล้วกินส้มไข่ป่าน้ำมัน เป็นไปกะว่า พี่น้องเอ้ย
ดีอยู่บ่ทันได้เป็นปานไหน
มาพี่น้อง ของง่าย งานมันก่อนบ่ถนัด
จังโมงแล้ว
11 โมงกว่า จับ
เออน่ะ
ทีกับพี่น้องมึงเนี่ย หนึ่งไก่กับห้อนโพด พี่น้อง พูดอ่ะ
ลูกใหม่ๆอ่ะ
หนึ่งไก่กับห้อนข้าวโพดเว้ย มึงไอ้ทวนๆอยู่ มันก็กินยากเลยเราบัดนี้ พี่น้อง ยาจ๋าเราหนึ่งไก่สมุนไพร โอ้ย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  ข่อยห้อนข่อยห้อน
ก็กินลูกชิ้นจัมโบ้มัน มา
ใครกินผัก ก็ลืมกินข้าว กินข้าวก็ลืมกินผัก มันเป็นยังดอกได้ก้อนไข่ก้อน จับโบ้ ลูกง่ายแห้ง ง่ายแห้งเนาะ ก็ลุงมากินน้ำ มา
ไอ้ก้อนทิพย์ก็ได้ซะ ก็มาเฝ้า
ไป
สองคนนั้นกำลังกินข้าวกับหนึ่งไก่
ยายจ๋าหนึ่งไก่ บัดนี้พัดฮ้อนโพดบัดนี้
ฮ้อนแล้ว นั่งจอบแขกมัน
หนึ่งไก่ออกมาใหม่
เดี๋ยวเอาเงินให้
อืม
ตลาดมันโล40 บาท
กินกิน นี่ตัวนึง
ลืมปู่ลืมย่า
นี่ตัวนึง
เราเอามาขายเราก็ได้ดีเขาขายตลาด
โอ้แม่นเราไปส่งเราก็ได้30 บาท
เราเอาไปส่งตลาดเราก็บ่ได้เด้อล่ะโล40เขาก็ซื้อให้เราแค่25 บาท30 บาทแล้วเราส่งมาเลย
ไปจะมาดูตัวเรา ช่วยกัน เด็กตะกอน
แต่ว่าของบักอันนั้นงามแต่เด้อ เกษตรกรอยู่แต่ว่าของบักอันนั้นงามคักงามแน่
ยังเป็นยังเนี่ย
ถั่วฝักยาวเออบักม่วงสีทองอหยังเออของมันแต่ยังงาม ของบักอันใหม่
เอา
ผักกะอ่อนอ่อนกินผักหลายๆเลย
ลาจ้า
มึงเฮ็ดอีหยังลูกกูวะ
กินผักหลายๆ
ต้องมุนมุน อู้มันนั่น
อากาศเขาท่านไหนนอน
เป็นอีหยังก็ได้ลูกได้เที่ยวลูกเที่ยว นอนอยู่แท้ มันทำอะไรให้หนูวะมันเบี้ยวมันเบี้ยวค่ะ โอ้ยท่านเดียวย้อนนี่หล่ะมาดึง
ว้า
แม่นี่ล่ะ
เขา ว่ามึงได้กินน้ำมันสกัดเย็น
โอ้ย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 
กิน 3 เม็ดบ่
เผ็ดจนน้ำตาออก
ต้องเผ็ดเตี๋ยต้องห่อนแม่นบ่
มึงบอกให้ กูไปสามมาแล้ว
เออกิน 3 เม็ดกับน้ำ 2 แก้วยามมื้อเช้า
โอ้ ย
กูแห้งตา
ย่าจ๋าก็จะมาเล่าเฮ็ดอีหยัง
ได้อยู่มันตัวน้อย
กินคันกินลดน้ำหนักกิน3 เม็ดกับน้ำ2 แก้ว เราก็ยืดระยะเวลากิน
ว่าหยัง
เผ็ดจนมาน้ำตาออก
ข้าวเช้าออกไป
ว่าหยังก็สิว่าตามกันตัว
ยืดระยะเวลากินข้าวเช้าออกไปสวยๆเราก็ไปกินอีกที่หนึ่งมื้อแลงกินมื้อละสองเที่ยอย่ากินสามเที่ย
บัดนี้อันนั้นกินเที่ยเดียวติ
เอออันนั้นกินมื้อละเที่ยยามมื้อเช้า3 เม็ดกับน้ำ2 แก้วเราแล้วเลย แล้วก็ยืดเวลาออกไปกินข้าวเป็น
ผักขากินกับหยังก็แซ่บ
10 โมง 11 โมงก็ได้ เราก็ไปกินอีกที่หนึ่งอัน ช่วงแลง บ่ให้เกิน6
พริก
โมงแลง
มาลูกมา
ครับเอาเลยแม่
อะไร
แม่กินกับแม่มื้อ
ยังสิลดน้ำหนักยังสิลด
ร้อนจัด
เฮาสิตัดออกไปมื้อนึงแหมลืม
ฉีกเลย
มันมีสามมื้อบ่เฮาตัดออกไปมื้อนึงให้มันเหลือสอง
ฉีกฉีก
หนู
ครับ
เข้าแขกหน่อยนะน่าจะเด็ดพริกเด็ดอะไรเตรียมของก่อนลูก
แต่ระหว่างเบรกมึงบ่ต้องเบรกอันนั้นมึงเบรกกาแฟดำบ่ต้องเบรกมีขนมปังบ่ต้องเบรก
โอ้หมอติ๊กต็อกนอนเหรอ
บ่ทันได้มีมาดอกแก้ว
บ่ทันได้มีมาดอก
เดี๋ยวหนูขึ้นไปเอาผักหอมเปย์ให้นาล่าก่อน
นั่งของกัน
เห็นแขก คนขายคนขายเนาะพี่น้อง
มึงอย่าลืมเด้อมะเขือเทศโลนึง
อันใดก็บ่ดีใจทั่ว เห็นอันลูกค้าเขาร้าน
กาดขาว
ดีใจแล่นใส่
เทศเล็กโลนึง
ร้านสามพี่น้องก็เปิดซุมื้อเด้อพี่น้องเด้อ
ได้เย็นนี้แหละ
สนใจสิสั่งอาหารล่วงหน้าก็เบอร์โทรตามที่ให้ไว้จ้า
เออนั่นล่ะ จะจังเอามาแต่ว่าตอนนี้เอาเทศเล็กมาโลนึง
งานสามพี่น้องเปิดทุกมื้อ เปิดทุกร้านในหาดบางแสนสอง
บ่มีแล้วมื้อนี้ อันเราชนะสิมาบ่มื้อนี้ มื้อนี้เงินเราชนะเข้าเด้
เขาอันใดอีก
เอาก็เข้า
ร้านสามพี่น้องอยู่ฝั่งซ้ายมือนะจ๊ะ
1,000เด้สัปดาห์ที่สองแหม ก็เข้ามื้อนี้ตัว
ลงหม้อก็เลี้ยวใส่มา
มื้ออื่นของสู่ข่อยก็เข้าสวัสดิการ บัตรสวัสดิการก็เข้ามื้ออื่นมื้อนี้ซุ่มเหมือนเราชนะซุ่มเป๋าตังเข้าของผู้เจ้าหั่นตัวเข้าแหม
ได้เงินเล่าสนานพี่น้องเพิ่นจะได้มาใส่หลายๆ
ผู้เจ้าก็ได้อันผู้ละพันตัวมื้อนี้
ลูกกินจัมโบ้ก็แซ่บเนาะ
แซ่บบ่
มื้ออื่นข่อยจังสิได้มื้อนี้ข่อยบ่ทันได้
เอาผักชีแล้วก็ต้นหอม สะระแหน่ถ้ามีนะลูกนะแล้วก็กาด
มันหนึ่งไก่ ตัวนี้บ่ทันได้สีกพี่น้อง
สะระแหน่บ่มีดอกนานี่มันจูดเบิดแล้ว
ตัวเครื่อง
ตอล่ะ
เป็นหนอน
ตัวเครื่องบ่
ช่างโอมีแล้ว
ซื้อมาสองตัวลูกต้มกินเครื่องนึงมาขึ้น
โหระพามีแล้ว ใบยาวมีแล้ว
โอ้ ซื้อมาสองตัวลูกต้มกินเครื่องนึง
ผักชีกับกาดขาว
ว่าเราไปตลาดนัด
ผักชีกาดขาว
เนี่ย
ผักชี แตงเอาไหม
ไม่ค่ะแตงมาล่าซื้อแล้ว
กาดขาว มะเขือเทศ
เริ่มอิ่มแล้วพี่น้อง กินข้าวง่ายเหยียบเที่ยง
นั่งขาแขกอยู่นี่ละฮะมีแขกประจำมา
ขอบคุณ พี่น้อง ที่ซอยให้ กำลังใจจนว่าช่องแม่ย่าพาแซ่บ
มีแขกประจำแวะมา
ขึ้นหลัก 20,000 30,000 วิวได้กะย้อนพี่น้องทุกกำลังใจของพี่น้อง สู่คนเด้อค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ ช่องนี้เอ้ยมือนี้ช่องนี้พัดว่า มือนี้อิ่มแล้ว มือหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้าฝากย่าจ๋านำเด้อ